นะครับทางโรงเรียนก็ต้องขอต้อนรับ และมาถึงแล้วนะยังไม่ได้ลงทะเบียนเดี๋ยวเชิญลงทะเบียนด้านหลังเวที
ค่ะ ใครได้แล้วนั่งค่ะนั่งในแถวของตัวเองค่ะลูก
อ๋อมีป.1ยังไม่ได้ถูกหมดนะป.1 ป.1 ต้องมีถุงไหมมีถุงไหมนะครับอันนี้ไม่ใช่14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะครับจะมีขนมมีนมมีน้ำให้นักเรียนได้เอาไปเปิดนะครับการจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาตินะครับ
ความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้กรุณามาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมเนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2569 ในวันนี้ พุทธิปรางปราโมทได้ตระหนักถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชน จึงหน้าที่มีระเบียบวินัยมีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม 2. เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนห้างร้านหน่วยงานต่างๆได้สนับสนุนอาหารเครื่องดื่มจึงขอขอบพระคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน การบริการอาหารและน้ำดื่มนะคะ
ประธานชาติ ท่านรองประธานสภาเทศบาลเมืองบางศรีเมือง ท่านผู้อำนวยการ โรงเรียนวัดพุทธิปรางปราโมทท่านสมาชิกสภาเทศบาล และพี่น้องทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขออนุญาต อ่านนายกเทศมนตรีเมืองบางศรีเมืองครับ สวัสดีครับน้องๆทุกคนครับ สวัสดีครับ สวัสดีจ้า
เด็กตื่นเต้นกับของขวัญหน้าเวทีเขาพูดไม่ออกเลยนายกครับ
สวัสดีครับ คุณลุงแล้วกัน คุณลุงมาในฐานะของเทศบาลที่พวกเรา นะฮะ
ยกตุ๊กตาลงมาก่อนลูก เพราะว่าหลายตัวมากนะครับนะขั้นต่ำคือ400ตัวนะครับตุ๊กตาในวันนี้ที่นำมามอบ แล้วโอกาสนี้ก็ต้องขอนะครับกราบขอบพระคุณนะครับท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่ให้ความกรุณากับโรงเรียนของเรานะครับนะร่วมด้วยช่วยกันนะครับนะวันนี้มีทั้งในส่วนของของขวัญของรางวัลนะครับที่ได้รับความกรุณาพรครับเรียนเชิญท่านสิริพรนะครับมอบให้กับนักเรียนอนุบาลทางด้านนี้ด้วยนะครับนะเรียนเชิญท่านสททุกท่านนะครับนะทางด้านนู้นก็มีนะครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญร่วมกันนะครับมอบตุ๊กตานะครับให้
เดินเลยลูกเดินเลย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 เดินออกมาเลย
ผมดร.สิทธิศักดิ์เจียวพงศ์พิพัฒน์นะฮะที่ปรึกษากิตติมศักดิ์คณะกรรมาธิการการศึกษาอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมของวุฒิสภานะฮะวันนี้ก็เนื่องด้วยเป็น วันเด็กแห่งชาตินะฮะ จริงๆแล้วคือ 10 มกราคม 69 แต่เราจัดกิจกรรมภายในวันที่ 9 มกราคม 69 ก็เมื่อเช้าผมก็เดินทางไปมอบตุ๊กตาจำนวน 450 ชิ้น ให้กับโรงเรียนวัดพุทธปราโมทแล้วก็มาที่โรงเรียนวัดแคในนะฮะ มอบตุ๊กตาเช่นกันก็วันนี้มีความยินดีมาแล้วมีความรู้สึกว่ากลับไปเหมือนเด็กอีกครั้งหนึ่งก็บรรยากาศเก่าๆกลับมาแต่ก็ ก็ต้องยอมรับว่าเด็กวันนี้มีความสนุกสนาน แล้วก็ชอบกับกิจกรรมที่ทางโรงเรียน แคนในจัดนะก็รื่นเริงแล้วก็มีของขวัญเยอะแยะมากมาย ตลอดจนคุณครูก็มีความสนุกและผู้ปกครองที่มาร่วมก็มีความปลื้มปิติกับเด็กนักเรียนของตัวเองบุตรหลานตัวเองที่ได้รับรางวัลไปมากมาย ก็แทบจะไม่รู้จะพูดยังไงของขวัญเยอะมากนะในกิจกรรมวันเด็กในครั้งนี้ก็ยินดีกับ เด็กนักเรียนทุกคนที่ได้รับของขวัญเนื่องในวันเด็กแห่งชาติปีนี้ครับ